ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งชุดนะครับหนึ่งคู่ ซึ่งก็เป็นคล้ายๆตัวหนอนนะครับ นะคล้ายตัวหนอน ก็จะฝังพลอยรอบๆนะครับ นี่ก็สัก2-3 มิล2-3 มิลนะครับ เป็นตัวหนอน ฝังรอบเลยนะครับ รอบ ใส่คล้ายๆตัวหนอนงอๆนะครับ ต่างหูคู่นะครับอันนี้ ใส่พลอยแล้วก็สวยนะครับ จะเป็น เขียวส่องบุษราคัมก็ได้ สองคู่ครับ รอบเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านใน ครับในด้านในไม่มีอะไร ด้านใน ต่างหูคู่ ก็เป็นคล้ายๆรูปตัวหนอน ใส่พลอยข้างหนึ่งก็ เกือบ10 เม็ดนะ เม็ดเล็กๆเกือบ10 เม็ด ตัวหนอนนะตัวนี้ ก็เลยให้ดูชัดๆนะ เดี๋ยวไปก็จินตนาการไปครับพอมีพลอยแล้วจะสวยยังไงแค่ไหน จินตนาการไป พอล้อมรอบเลย ข้างหนึ่งชั้นหนึ่งก็ฝังได้ 2-3 เม็ดแล้วนะชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ฝังรอบเลย ใส่ก็สวยเหมือนกันนะครับลองดู รูปตัวหนอน อันนี้ก็ number A0013 นะครับ สนใจก็ A0013 ครับ หยับฉากลงมาดู นี่ครับ หมุนรอบ วนอีกหนึ่งรอบนะครับ วน กลับมาที่เดิม ครับก็วันนี้ก็ขอโชว์ต่างหู ชุดนี้นะครับ เรียกว่าต่างหูตัวหนอนครับ ครับสวัสดีครับ